ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้านะคะเนาะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ ตาอ้วนสิตัด กิ่งบะขามเทศทรงเนาะค่ะเนาะเป็น เอ่อเพชรนนไทยกับสีชมพูออกพอดีกันเลย อ่าสิเฮ็ดคลิปจักหน่อย มื้อนี้ส่ง เอาพบกับตาอ้วนก่อน สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เจอตะวันอีกแล้ววันนี้นี่
มื้อนี้เฮ็ดหยัง <laughs>
ส่งของมาเนี่ยส่งกินกับเทศครับ
กิ่งกำเทศ
วันนี้ร้อยสิบกิ่ง
นะ อ่า
วันนี้ส่งร้อยสิบกิ่ง
โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดรากเยอะไหมดูที
ส่งไปเรื่อยๆดูเอาครับดูเอา
อ่าเออ ถ้าสมมติว่ารากบ่พ่อตัดตาอ้วนเลยจังได้เราก็บ่ตัด
ว่าตัดบ่ส่ง
ยายท้ายอยากได้เงินไปได้ตาอ้วนเราก็บ่ตัดเราบอกว่ามันบ่ มันบ่ทันพ่อตัดอืมเสียคุณภาพ ตาอ้วนเราเฮ็ดอีหยังเฮ็ดแต่คุณภาพ
บ่เอาผมบ่ได้ได้รถลูกค้าก็มีปัญหา
อืม เอาอธิบายอันนั้นไหมดู อัน
นั่นละ
อันผูกสีชมพู
อ๋อ
เวลาเวลาลูกค้าสั่งสองชนิดสองพันเฮ็ดจังได
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวให้ จะสั่งหลายๆก็ต้องเครื่องหมาย เออเพราะว่ามันมีสองพันท่านโนนไทยกับสีชมพู
อืม
ถ้าผูกเครื่องหมายได้สีแดงแบบนี้คือสีชมพู ผมจะทำเครื่องหมายให้คือใส่ร่วมกล้องไป
อืม อ่าอันที่บ่ทำเครื่องหมายคือเพชรนนไทย
คือเป็นโนนไทย ถาเป็นสีชมพูแบบนี้ได้นะครับนี่คือคือพันธุ์สีชมพู
อ๋อ้จำไว้เด้อคุณลูกค้า อ่าให้
คือใส่ร่วมถ้าแยกกล้องคือมันบ่ไปพร้อมกันถึงผุนลังเทียกับสีชมพูไปหอดก่อน
อืม
โนนไทยยังอยู่ใส ต้องใส่ร่วมสิคือกล้องเดียวมันไปเจ้าเดียวกันต้องใส่ร่วมสิต้องทำเครื่องหมายเอานี่เครื่องหมายแบบนี้
อืมทำเครื่องหมายอ่ะ
เออลูกค้าต้องเข้าใจนะครับเด้อถ้าผูกได้แดงขาวแบบนี้คือพันธุ์สีชมพู ผมจะใส่ร่วมในกล้องเดียวกันสิ
อืม อ่า
ลูกค้าห้องก็ต้องคอยแยกเอาต้องต้องแยกเอาเข้าใจนะครับเนอนนี่แบบนี้เออ
อืม เข้าใจแล้วเอาคุณลูกค้าเข้าใจแล้ว
ครับเข้าใจแล้วนี่ครับแบบนี้ละที่ตะวันที่
อืม บานี้
นั่นเครื่องหมายไปให้
บานี้อธิบายอีกแน่ว่า อ่ะพอถ้าไปถึงปุ๊บนี่ให้ลูกค้ายังไง
พอต้องไปแจกกล้องแล้วต้องเอาไปซ้ำน้ำนะครับเอาน้ำเสร็จถังนี่กระมังก็เอาไปตั้งไว้
น่ะ
ตั้งน้ำให้น้ำมันเข้าในตุ่มนี่มันก็สิอยู่ได้โดน
อืม ให้เต็มตุ่ม
ถ้า ถ้าถ้ามันเน็ตน้ำน้ำเข้าในตุ่มนี่แล้วค่อยออกอะไรจะแซ่ไปหมดขึ้นหมดจะนั่นมันสิเน่าต้องพออิ่มน้ำแล้วเอาไปตั้งไว้ที่ห่มให้มันเย็น
อืม อืม ไปห่มพร้อมปลูก
อืม แม่นพร้อมปลูกนะปลูกไปเลยบ่
ปลูกได้เลยถ้าแช่น้ำแล้ว
สิบ่ตายแล้วออกจากกล้องเลยไปตั้งไว้ตากแดดตากยังคือตายหมดบ่เหลือ
อืม
คือว่ามันออกมัน
เฮ็ดเฮ็ดจังไหนอธิบายก่อนผู้ลางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจ
เออ เราคนนี่ละเออตอนที่ปลูกก็ต้องตัดได้นี่ออกคอยแกะถุงพลาสติกนี่ออกแล้วก็ให้มันออกหมดแล้วก็
แกะออกติ อืม ให้เหลือให้เหลือแต่ตุ่มบักพร้าว
เดี๋ยวตัดเต้ามันนี่ละเอาไปลงในดินแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำธรรมดาคือคือปลูกต้นไม้ทั่วๆไปแหละครับคือกัน
อื ม อืมอัน
อย่าเอาลงมันตุ่มแล้วตุ่มพอดีออกเริ่มที่ตาย
ผู้ละผู้ลางคนบ่เข้าใจเพิ่นเอาไปปลูกไว้เหมือนทั้งถุงพลาสติก
เออ ตาย บ่ตายมันก็ง่ายซ่าเออต้องตัดเชือกออกแล้วก็
<laughs> บ่งอกจักเทื่อ เอ อ
คอยแก้พลาสติกออกเยอะๆตอกมันแตกเขาว่าขันเกิดห่างมันนี่บ่บ่มันแตกดอกห่างมันหลายแล้ว
อันนี้คือ คลิปนี้นี่เบิ้งเด้อค่ะเด้อ
เออนี่นะปลูก
อาจารย์ก็อยากหัวอยู่หรอกฉันเว้าพ่อข่าวๆลูกข่าวก็บ่เข้าใจไหมค่ะ
ปลูกเลย บ่ต้องไปห้อนนะครับ เนี่ยอยู่ด้านล่างนี่ต้องออกจากล่างเราไปน้ำใช้ถังหรือกระมังเราไปตั้งไว้ใช้น้ำให้น้ำเขาในตุ่มนี่ให้มันเป็นสีสีสีละสีดำดำแดงแดงสีละ
อืม อืมอ่า อิ่มน้ำ
เออมันอิ่มน้ำแล้วคือว่ามันไม่ห่างแล้วมันก็จะดูดกินน้ำอยู่นี่มันสิบ่ตายง่ายต้องตั้งไว้ห่มมันก็จะออกหยอดออกหยังต่อไป
อืม อันนี้ เออ
นี่ครับ
นี่คือถุงพลาสติกต้องเอาออก
เอาออกเวลาปลูกต้องออกนะครับเด้อนี่
เออ
บางคนลูกค้าก็สิบ่รู้เลยว่าจังได๋กับแนะนำไป
เอาไปปลูกเลย
อืมผู้รู้แล้วก็บ่เป็นหยัง
ก็เลย ก็เลยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่า
เฮ็ดที่นี่เบิ่ง
ต้องต้องเอาถุงพลาสติกตรงที่ห่อ
ครับ แมน
ห่อมะพร้าวนี่ออก
เอาออกให้เจียงมื้อนี่แก้วให้หมดที่ไม้ไว้เอาออก
แต่ว่าอย่าแต่ไปเอาอันขุยมะพร้าวออกเด้อเลย
ตายเอาแท้ถุงมาที่ออกกับปลูกเลยครับปลูกเลย
ตาย จ้าเอาถุงพลาสติกออกเอาแค่นั้น
เข้าใจนะครับเนาะเข้าใจเนาะ
จ้าอ่า
ตามนี้แหละครับ
ตามนี้เนาะ
ครับ
เอาแบบบ่เข้าใจก็สิเฮ็ดคลิปนำลงไปอีกเด้อ
เออแล้ว โทรมาถามก็ได้เดี๋ยวคุณยายเราบอกเองดอก
ฮะ จ้ามื้อนี้ก็สิส่งแม่สอดโอ้ยไปเที่ยวไกลแท้กิ่งบักขามเทศเฮาแม่สอดแปดสิบกิ่งอ่านอกนั้นก็ส่งแถวอุบลแถว
ทั่วประเทศนะครับประกาศสั่งมาส่งในทั่วประเทศเลย
ขอนแก่น จ้า อ่าคุณยายถาผ้าลุยสวนว่าตะโทมาส่งได้ทั่วประเทศ ช่วงนี้ฝนกำลังนำมันกำลังเริ่มออกหากเนาะค่ะเนาะ
ปลูกได้สวยเลย
วังหันมันสิซาจักหน่อยเพราะว่าฝนบ่เข้า
ปีนี้แรงแน่
ฝนบ่ตก
อยู่สวนแรงแน่ปีนี้
อืมอยู่แรงแน่บ่คือปีปีที่แล้วเนาะ
เอาครบเรียบร้อยครับ
อ่าอ่าเมื่อนี้แปดสิบกิ่งล่างนี่
ถ้าเนี่ยเป็นเลยแปดสิบจริง
ส่งแม่สอด
แปดสิบจริง
เที่ยวไก่คักเลยภูเก็ตแม่สอดส่งไปหมดทั่วประเทศตาอ้วนซะอย่าง
โอ้โห หนังเอียดหนังเอียด
สวนตาอ้วนโทรมาสวนตาอ้วนวะครับ <laughs> ครับ โอเคนะคะเนาะลูกค้าที่สั่งไว้ก็สิคอยทยอยซอยส่งล่ะค่ะส่ง
ได้ครับได้ได้แต่ว่าต้องรอจังหน่อย
ก็สิโทรไปคุยพร้อมไปถ้าพร้อมแล้วก็สิส่งให้บ่ต้องตกใจเด้อค่ะเด้อได้ทุกคนได้ทุกคนเอามื้อนี้ก็สิมีเบอร์โทรบนบ่
นี่
เอาบอกไง
ศูนย์หกห้าแปดสี่หกสองเจ็ดสี่ศูนย์
เอออันนี้เบอร์
เบอร์ตะอ้วนเบอร์ตะอ้วน
เบอร์ตาอ้วนเด้อตาอ้วน
ศูนย์หกห้าแปดสี่หกสองเจ็ดสี่ศูนย์
อ่าเบอร์ตาอ้วนรูปรอเอา
เออ
เบอร์คุณยายศูนย์แปดแปดห้าหนึ่งห้าหกสามหนึ่งแปดอันนี้เบอร์คุณยายโทรมาได้ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนอนอยู่กับหลับ
ทำเซเว่นละ
เออซ้ำเซเว่นเลยนะตาอ้วนว่ะโอ้เออ
ทำเซเว่นทำเซเว่น
<laughs> เอามือนี่ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้ว
บ่ได้เฮ็ดโดน
ฝนมันลงก็เลยให้ตาอ้วน
ก็ส่งอยู่เรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดเวลามันบ่หลาย
ไปดู อืมส่ง ส่งอยู่เรื่อยๆค่ะ มันบ่มีเวลาสิเฮ็ดคลิปมันมีแตะลีบกับเร่งค่ะโอเคเนาะค่ะเนาะตาอ้วนสวัสดีครับก่อนขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับสวัสดีครับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหม
อ่า
เดี๋ยวไปนี่มีดีๆเสียว่าตอนห่อตอนตอนห่อผลว่าเห็ดเห็ดแบบไหม
จ้า
ลูกค้าเขาติดตามเดี๋ยวจะมี
อืมก็ติดตามไว้เดี๋ยวสิพลาด
ดีๆติดตามไว้
เดี๋ยวสิพลาดคลิปดีๆตะอ้วนว่าเราสิมีของดีอีกอยู่
แมน มันจะเห็นมีของดีมาช่วยอีกที
<laughs> มีของดีมาเจออีกอยู่
ของดีมาช่วยของดีมาช่วยกดติดตามไปเลย
เอ อค่ะค่ะเอาเมื่อนี้คุณยายถาผ้าลุยสวนขอลาไปก่อนเด้อค่ะเนาะ เอาจังค่อยพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ